Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยตอนนี้เจ๊อยู่ที่นะคะวัดทับกระดานนะคะอำเภอสอง อำเภอสองพี่น้องนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะอ่ะบ้านเกิดเองบ้านเกิดนะคะเพราะว่าเจ๊ก็เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันตอนนี้มาขอพรแม่ผึ้งเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้กำลังที่จะ อ่า กลับไปที่รถแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีเลขเด็ดๆมาบอก นะคะเดี๋ยวมีเลขเด็ดๆมาบอกนะคะ คนเยอะมากค่ะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยแล้วก็ คนเยอะมากด้วยโอ้ยร้อนอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ฝากแชร์ด้วยเนาะ อืม อ่ะระหว่างตอนนี้ก็กดแชร์รอไปก่อนนะคะตอนนี้จะถึงรถแล้วร้อนมากแม่ ร้อนจริงๆนะคะอ่ะ ร้อนมาก ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ที่หนูได้มาที่นี่นะคะ ก็ต่างชื่อเสียงต่างทุกที่นะคะก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักเป็นที่ดีเลยว่าวัดทับกระดานนะคะวัดแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะใครที่อยู่ในแวดวงวงของวงการบันเทิงวงการแสดงหรือว่า ต่างๆนานาก็แล้วแต่ นะคะก็จะเดินทางมาที่นี่มาขอพรมาขอชื่อเสียงมาขอโชคลาภกัน เยอะแยะมากมายเลยว่ามันก็เมื่อกี้เจก็เข้าไปขอ โชคลาภจากแม่ผึ้งมานะคะ ก็เขย่าเซียมซีขอสาม ขอสามสามตัวเลขนะก็ เมื่อกี้เดินออกมาก็ซื้อลอตเตอรี่ทันทีเลยนะคะ อ่ะ สตาร์ทรถให้หน่อยเดี๋ยวเข้าไปไลน์ในรถ อืม อ่ะระหว่างนี้นะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนกดแชร์ให้เจ๊แป๊บเดียวนะคะ เออ ร้อนร้อนเดี๋ยวจะให้แคปตัวเลขนะคะที่ ได้ในวันนี้เผื่อเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันเผื่อจะ ได้นิดๆหน่อยๆเนาะเผื่อถูกกันเนาะอ่ะ ขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะคะร้อนมากมายแก่กองเลย นะคะ โอ้ร้อนร้อนร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะคะ มันกี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายสองแล้วเนาะ ร้อนนะคะร้อน อ่ะโอเคเนาะ เข้ามาในรถเรียบร้อยแล้วนะ โอเคเต็มที่แล้วคราวนี้พูดเสียงดังได้แล้วเมื่อกี้เดินมาก็ อันนี้ก็ ซื้อรูปแม่ผึ้งมานะคะเช่ามารูปแม่ผึ้ง นะ มาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยได้บูชานะมารอบนี้บูชารูปแม่ผึ้งนะ อ่ะ สามพันคนแล้วสวัสดีนะคะสามพันคนสวัสดีอันนี้เป็นรูปแม่ผึ้งเนาะ พอดีว่าโดนจิตโดนใจชอบเลขนี้ก็เลยซื้อนะคะพอดีว่าโดนจิตโดนใจชอบเลขเอ้ยชอบภาพนี้ก็เลยซื้อ นะคะอ่ะ อ่ะขอให้วันนี้งวดนี้ขอให้แม่ผึ้งนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับหนูนะแม่นะขอให้มีโชคมีลาภกับแม่นะคะ อืม อ่ะ ร้อนมากมายนะคะ ก็ซื้อกลับไปบ้านไว้นะรูปแม่ผึ้งเนาะ ก็หลายๆท่านนะคะก็อาจจะรู้จักนะคะแม่ผึ้งแม่ผึ้งคือใครแม่ผึ้งก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะราชินีลูกทุ่งนะคะอ่ะหลายๆคนนะคะในแวดวงของการแสดงแวดวงของนักร้องแวดวงของอ่า การแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขอโชคขอลาภขอชื่อเสียงขอนู่นขอนั่นขอนี่จากแม่ผึ้งไปก็ ก็ประสบความสำเร็จเยอะหลายๆท่านเลยนะคะอ่ะสำหรับเลขที่หนูไปขอมาตอนแรกอ่ะหนูใช้เวลาประมาณตกสิบนาทีเลยในการถ่ายติในการถ่าย ซี เอ็ม ซี ที่หนูเขย่า ใช้เวลาประมาณสิบนาทีอะแม่มันถ่าย คือมันถ่ายติดไหมมันติดแต่มันไม่ชัดเลยหนูโฟกัสยังไงแล้วโฟกัสแบบนี้เขาก็มีป้าเดินมาข้างหลังบอกว่าหนูขอเขาสิลูกขอขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหนูก็อ่ะ ขอถ่ายหนูก็ลองอีกประมาณสามสี่แฉะนะกว่าจะติดมาแบบชัดๆนะคะเพราะว่า มันถ่ายถามว่าถ่ายถ่ายมันถ่ายได้ไหมมันถ่ายแต่คือ ซี เอ็ม ซี ที่หนูจะเขย่าเนี่ยมันมันคือมันไม่ชัดเลยนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วหนูขอคนละสามแชร์ด้วยใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้เจด้วยนะคะ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะคะโทรศัพท์อยู่ไหน คือหนูถ่ายอ่ะถ่ายยังไงก็ถ่ายไม่ชัด ก็เลยขอมีป้าเดินมาก็เลยบอกหนูขอเขาสิลูกขอถ่ายเขาหน่อยลูก ได้แล้วหนูก็ซื้อมาเลย หนูซื้อเลยค่ะหนูไม่สนใจหรอกเลขสวยไม่สวยหนูซื้อเลย ไหนล่ะไปไหนแล้วล่ะซื้อมาเมื่อกี้สองพัน ซื้อเยอะนะซื้อเยอะ <laughs> เยอะแล้วนะซื้อเยอะแล้ว นะคือ ถ่ายคือถ่ายยังไงก็ไม่ติดถ่ายยังไงก็ไม่ได้มีป้าเดินมาบอกว่าเออหนูขอเขาสิลูกหนูก็รออีกประมาณสามสี่แฉะแล้วหนูเจ๊เขย่านะคะเจ๊ไม่สนใจเลยว่าสวยหรือไม่สวยจะเป็นเลขอะไรแต่หนูรู้สึกว่าหนูมีพลังแบบว่าเออเรารู้สึกว่าเราถ้าคนเราศรัทธาคนเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเชื่อมั่นใน อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาขอเนี่ยต่อให้เป็นเลขอะไรเราก็ต้องซื้อไว้เนาะอ่ะโอเค นะคะ เป็นเลขวันนี้เลย จะเอาไปเล่นฮานอยวันนี้ได้ไหมได้ อ่ะจะเอาไปเล่นรัฐบาลได้ไหมได้แล้วแต่เลยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้หนูขอโชคขอลาภหนูไม่ได้บอกเขาหนูไม่ได้ถามเขานะคะว่าเออจะออกอะไรนะก็แล้วแต่ดวงของพวกเรานะ เนี่ยตอนแรกหนูเจ๊พยายามแบบว่าโฟกัสนะคะโฟกัสหลายรอบมากเลย อ่ะ สี่พันสองร้อย ท่านเนี่ยคือหนูพยายามโฟกัสนะแต่มันไม่ติดนะคะมันไม่ติดจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอ่ะ แคปค่ะ ใครแคปแล้วนะคะพิมพ์สาธุมานะคะ เจอ เอฟ ซี อ๋อเจอ เอฟ ซี เขินนะถ่าย ทำตัวไม่ถูกนะคะ ทำตัวไม่ถูกเจอ เอฟ ซี ทำตัวไม่ถูกนะคะ อ่ะ แคปค่ะแคปนะคะ สี่พันห้าร้อย ท่านตรงนี้แคปนะคะ แคปนะคะแคปแล้วพิมพ์สาธุนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะให้ดูลอตเตอรี่ที่หนูซื้อนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุนะคะ ใครแคปแล้วเนี่ยตอนแรกหนูถ่ายมันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะ เออนะคะ อ่าอันนี้ภาพตัวเองนะคะภาพตัวเองเนาะ นี่ค่ะสวยแม่ผึ้งนะคะ วันนี้เดินทางมาขับรถมาประมาณสองชั่วโมงเลยนะคะในการขับรถมาในวันนี้นะคะ สองชั่วโมงเลยนะคะ สองชั่วโมงเลยอันนี้ไหว้พระประอาประสบสุขนะคะ ขับรถมาอันนี้เป็นอัฐฐินะอัฐิแม่ผึ้งนะคะ เป็นอัฐิแม่ผึ้งนะคะอ่ะดูให้ดูอีกหนึ่งรอบ ภาพเนี่ยน่าจะชัดสุดแหละ อ่ะ สาธุค่ะใครแก็บแล้วพิมพ์สาธุนะคะ ซื้อฮานอยวันนี้ได้ไหมซื้อได้นะซื้อได้แต่หนูชอบห้ามากเลยนะวันนี้ชอบห้า หนูชอบห้ามากเลยอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูนะคะเดี๋ยวเจ๊ให้ดูสละลอตเตอรี่นะ ซื้อมานะคะห้าศูนย์เก้าอ่ะเจ๊ซื้ออะไรเดี๋ยวให้ดูเจ๊ซื้อห้าเก้าก็คือห้าเก้าเนี่ยไม่ได้อยากซื้อหรอกนี่ เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์เก้าห้าห้าเก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ สามศูนย์ห้าชอบศูนย์ห้ามากนะคะ ชอบศูนย์ห้ามากนะ สวยสวยเก้าห้าศูนย์ นี่แล้วก็ได้เก้าศูนย์ห้า นะเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า สวยสวยสวยมากสองศูนย์ห้า ชอบชอบศูนย์ห้านะคะชอบศูนย์ห้ามาก นะอยากจะบอกว่าชอบศูนย์ห้ามากอ่ะต่อไปฮานอย ฮานอยนะคะฮานอยหนูก็อยากจะบอกว่าเล่นตัวนี้เลยนะเล่นตัวนี้ได้เลยฮานอยน่ะ อ่ะขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ ฮานอยก็เล่นตัวนี้ได้ ฮานอยเล่นตัวนี้ได้ไหมได้เลยค่ะฮานอยเล่นตัวนี้ได้เลยอ่ะ คุณแม่ขาใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะฝากแชร์ด้วยอีหลีค่ะแม่อีหลีค่ะ สวยนะศูนย์ห้าสวยนะคะคุณแม่ขาศูนย์ห้าหนูถือว่าเป็นเลขที่สวยอยู่พอสมควร นะศูนย์ห้าสวยอยู่ค่ะศูนย์ห้าสวยอยู่อ่ะวันนี้ฝากร้านด้วยนะคะคุณแม่